คุณเป็นอะไร ใครเหยียบเท้าคุณ
พี่บอยพี่บอยพี่บอยสิ
ว้าวว้าวพี่น้องครับครั้งหนึ่ง
ครับผม
เวทีแห่งนี้
ครับ
ที่มนแคนแก่นคูณมา
มา
ตอนนั้นเราก็บอกว่าใครอยากจะเซลฟี่ใกล้กับมนแคน
ครับผม
คุณเตรียมบัตรกาชาดเอาไว้
เตรียมได้เลย
แค่ฉบับละ20 บาทขอว่าคุณต้องมี5 ใบ
ครับผม
ฉะนั้น วันนี้บอยสิริชัย
แอนอรดี
ไหนก็ท่าน
ทีมงานน้องๆแดนเซอร์มาเต็มทีมเลยวันนี้
น่ารักมากคือประเภทว่าเราเห็นแล้วว้าว
ครับ ก่อนที่จะไปเจอกันที่เวทีกลางเวทีใหญ่
ท่านบอกว่าจะมาช่วยเรียก
แขก เรียกพี่น้องทางนู้นนะครับด้วยกันในวันนี้เอานะครับแฟนๆของบอยศิริชัยและแอนอรดีเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับและเวทีนักแข่งครั้งแรกของเราขออนุญาตยินดีต้อนรับท่านสามารถกันนอกนะครับท่านปลัดจังหวัดอุดรธานีท่านเดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
วันนี้ ผมก็ขออนุญาตท่านบจแล้วท่านบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ เอายังไงหรอ
พี่น้องฟังให้ดีนะเตรียมนะ
ครับ
ใครที่เป็น FC ใครที่เป็นแฟนคลับ
FC ของบอยศิริชัยและแอนอรดี
สิริชัยแอนอรดี
ครับผม
ท่านจะได้ถ่ายภาพแบบเซลฟี่
จับเลย
เหมือนกับตอนที่มนแคนมา
ครับ
แต่มีกติกาอย่างนี้ครับ
ครับว่า
ขอความร่วมมือนะ
ครับ
นับเลยนะ
นับครับ
มาถึงปุ๊บดูกล้องปั๊บนับ1 2เดินออกเข้ามา1 2เดินออก
ขอเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยว่าทำเวลาหน่อยครับ
ทำไม อ๋อ ทุกคนต้องมี5 ใบนะโอเคอ่ะ
ครับ ขอเพียงท่านมีบัตรมัจฉา5,000เราได้จะเพิ่งตัดกำไว้ก่อนกำในมือไว้ก่อนกำในมือไว้ก่อน
โอเคทุกท่านฟังให้ดีนะครับ
ใช้มุมไหนครับท่านปจครับ ใช้มุมนี้นะครับ
อ้าวพี่น้องครับโปรดฟังโปรดฟัง เราจะให้ท่านยืนรอเอาเป็นแถวไว้เลยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับผม
พอมาถึงปุ๊บท่านเซลฟี่เลยนะ
ครับ
ฝากท่านเลขาฝากท่านไปจัดระเบียบด้วยนะ
ครับผม
ทุกท่านครับกติกาคือ
คือ
ให้ท่านซื้อมัจฉากาชาติ5 ใบ
5 ใบ
100 บาท
100 บาท
พอท่านเข้ามาถึงปุ๊บท่าน
ครับ
1 2 3เดินออก1 2 3เดินออก
ครับ เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ถ่ายภาพ
ถูกต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นมาเป็น
ข้างนอกยืนมองเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกันตอนนี้เกิดอะไรขึ้นข้างนอกมอง
อธิบายอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่กำลังเดินมา
ครับผม
โอ้ยใส่ใคร
แมน
โอเค
คนอื่นเยอะโดเรมอนมากกว่าผู้ประกาศรายการครับเราจัดพื้นที่ไม่ค่อยลงตัวกันแต่วันนี้ท่านปอจะเอาตรงนี้
เรียบร้อยแล้ว
เอาตรงนี้
แดงนะครับอีกคนจะถ่ายภาพคนที่เป็น